สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ มาตัดต้นพันธุ์มันสำปะหลังส่งครับ มันสำปะหลังพันธุ์ระยอง15นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูลักษณะต้นแล้วก็วิธีการจัดส่งนะครับผมจัดส่งได้ทั่วประเทศครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ นี่นะครับพามาชมลักษณะใบครับ ลักษณะใบของระยอง15ครับ นี่เป็นระยอง15แท้นะครับ พันธุ์แท้แน่นอนครับผมจัดส่งได้ทั่วประเทศครับ ลักษณะก้านใบเขาจะเป็นรูปหอกครับเนี่ยครับ รูปหอกครับ ก้านอมแดงอมชมพูครับ บางถ้าสภาพดินเป็นกรดเป็นด่างก็อาจจะไม่เข้มขนาดนี้ครับ อันนี้คือ ตรงเนี้ยก้านตรงก้านจะเข้มครับ ก้านออกแดงออกชมพูเนี่ยครับ ลักษณะของระยอง15ครับ เดี๋ยวต่อไปพามาชมลักษณะต้นนะครับ ไปดูลักษณะต้นกันครับผม นี่นะครับ ลักษณะต้นของมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง15ครับ จะเป็นมันต้นโตเร็วคุมหญ้าได้เร็วครับ ต้นตรงครับ ไม่แตกกิ่งครับ ต้นตรงเง่าหนึ่งก็จะแตกอยู่ที่ประมาณ 2-3 ต้นต่อ1เง่าครับ 2-3 ต้นไม่เกินนี้ครับ เนี่ยครับ ต้นสวยครับ ต้นตรง ต้นพันธุ์ที่ใช้ตัดคือต้นพันธุ์อายุ 8 เดือนครับ 8 เดือนขึ้นไปครับ เหมาะสำหรับการขยายพันธุ์ครับ เดี๋ยวต่อไปจะพาไปชมการ ตัดแพ็คส่งลูกค้านะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับผม ถึงขั้นตอนการแพ็คนะครับ ตัดใส่กล่องครับ